รู้ แต่พี่โหน่งนี่โยกใหญ่เลยอะ <laughs> อยากจะแบบเหน็บแบงค์ร้อยให้กับลิเกเมื่อกี้เหลือเกิน
ไปเลยฮะเดี๋ยวผมหยิบกระเป๋าตังค์ให้
อะไรนะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
พี่ มีมาแค่20
เอามีมาแค่20
เอาไว้เป็นค่ารถกลับบ้าน
จริงๆ
สุดยอดมากๆนี่เป็นกศน.ครบวงจรแบบมืออาชีพหรือเปล่าคะ
เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีความสามารถด้วย
ถูกต้องนะคะเรียกได้ว่าคัดกันมาแบบถ้าเป็นแบบว่าจะพูดแบบภาษาบ้านๆคือตัวเป้งๆเลยอ่ะเก่งๆทั้งนั้นเลย
นะฮะ จริงๆผ่าน blind audition เรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ
นะฮะเอาล่ะสำหรับนะครับทีมต่อไปนะฮะต้องบอกว่าเป็นทีมที่เข้าแข่งขันนะครับทีมสุดท้ายกันแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะฮะจังหวัดอะไรยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
นี่จะบอกว่าทุกคนมีป้ายไฟแต่เราจะเปิดเมื่อเราพร้อม
แต่เราจะเปิดเมื่อเราพร้อมอ๋อ โอเค ไม่จริงเขาเปิดพร้อม
พร้อมอยู่แล้ว
เปิด พร้อมแล้วโอเค
อ๋อ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กับจังหวัดต่อไปนะฮะจังหวัดนครนายกนะครับนี่ นะฮะ
เขาบอกว่าเขามาในชื่อการแสดง
ครับ
กบนอกกะลากับการศึกษาตลอดชีวิตโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย
นี่นะฮะจะเป็นอย่างไร
เก่งมากๆใช่แล้วค่ะ
นะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันได้แน่นอนนะฮะกับผู้เข้าแข่งขันนะครับทีมนี้นะฮะทีมสุดท้ายกันแล้วทีมที่9แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทราบผลกันแล้วนะฮะว่า6ทีมที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับจะมีทีมไหนกันบ้างแล้วก็แน่นอนจากการแข่งขันครั้งต่อไปก็คือ6ทีมนี้จะไปแข่งขันกันเองนะครับค้นหา3ทีมสุดท้ายที่จะเป็นตัวแทนภาคตะวันออกไปแข่งขันระดับประเทศกันด้วย
ใช่ โอ้โหเรียกได้ว่าการแข่งขันนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเรียกว่าส่งแรงเชียร์แรงใจกันมาให้เยอะๆนะคะเจอทีมไหนที่บางทีอาจจะ
ครับผม
เป็นต่างจังหวัดกันแต่เรารู้สึกว่าประทับใจอ่ะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสามารถแสดงน้ำใจนักกีฬาปรบมือให้กันได้
นี่นะฮะเดี๋ยววันนี้ทั้ง6ทีมจะได้รับนะครับเป็นในส่วนของรหัสนะฮะที่จะให้มีการส่ง
ค่ะ
SMS เข้าไปโหวตกันด้วยเดี๋ยวกดโหวตให้ด้วยมึงอีกแน่นอน
ถูกต้องเลยนะคะ อะไรนะ
โหวตให้ทุกทีมเลย6ทีมวันนี้
เดี๋ยวขอตังเติมโทรศัพท์สัก200แล้วกันเดี๋ยวจะช่วยหมด
นั่น
เดี๋ยวทีมไหนสนใจติดต่อด้านหลังได้นะคะ
โอ้โห ขนาดนั้น
ขอกันดันอย่างนี้เลย
นะฮะเอาล่ะครับพร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับทีมต่อไปทีมสุดท้ายกันแล้วนะครับส่งกันต่อเลยกับทีม Non-Formal ครับ
เย้ ขอเสียงประมือดังๆด้วยนะคะโอ้ เรียกได้ว่าพี่กบของเราโอ้ยอย่าทราบค่ะเหมือนกับพี่กบเริ่มหมั่นไส้ไงไม่รู้
เรียกได้ว่านะฮะเวที มีการเสียหายนะฮะมีการปรับเงินนะครับตรงนี้นะฮะ
เดี๋ยวพี่อาร์ตจ่ายเองใช่ไหมคะ เอาละค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าโหกรรมการของเราบอกว่า ขอเวลาสักนิดนึงเถอะ
ครับ
ให้ได้แบบว่าไปหายใจหายคอตัดสินใจก่อน ว่าทีมไหนนะคะจะเป็นผู้เข้ารอบทั้ง 6 ทีมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการของเราเนี่ยไปรวบรวมคะแนนกันก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการที่วันนี้นะครับให้โอกาสมาตัดสินนะฮะกับทีมที่เข้าประกวดในวันนี้ด้วยนะครับท่านแรกนะครับพี่ต้อนะครับคุณมารุสาโรวา
ใช่ค่ะ